เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ขอคืนความสุขให้เธอประชาชน
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยที่เคารพรักทุกท่าน พบกันอีกครั้งนะครับ สำหรับในห้วงนี้ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนถึง สอง ตุลาคม เป็นห้วงเทศกาลที่พี่น้องประชาชนชาวไทยจำนวนมาก ถือศีลกินเจนะครับ โดยการละเว้นบริโภคเนื้อสัตว์ละเว้นการเบียดเบียนชีวิต และมุ่งมั่นทำจิตใจให้ผ่องใส ผมขอส่งแรงใจให้ทุกท่าน ปฏิบัติได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ทุกประการทุกคนนะครับ แล้วก็ขอให้กุศลผลบุญแห่งการทำความดีได้ปกปักรักษาให้ทุกท่านและครอบครัวให้เจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะครับ สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นรัฐบาลก็ยังคงเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่มีอยู่หลายเรื่องด้วยกันทั้งที่เป็นปัญหาเร่งด่วนเฉพาะหน้า และก็ความเดือดร้อนของประชาชนที่ต้องแก้ไขให้บรรลุผลโดยเร็ว และต้องการจะวางการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นให้เป็นรากฐานในการดำเนินการต่อไปในระยะยาวหรืออนาคตนะครับ ปัญหานั้นมีอยู่มากบางเรื่องแก้ได้ทันทีบางเรื่องต้องอาศัยเวลา บางเรื่องรัฐบาลสามารถดำเนินการได้โดยลำพังและบางเรื่องต้องการความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วน ขอให้พ่อแม่พี่น้องได้เชื่อมั่นว่ารัฐบาลมีความจริงใจที่จะแก้ปัญหาต่างๆให้ลุล่วงโดยเร็วที่สุด พวกเรายังคงยืนยันเรื่องผลประโยชน์เราไม่ต้องการสิ่งใดทั้งสิ้น ไม่มีวาระส่วนตัวหรือซ่อนเร้นมีแต่ความจริงใจและตั้งใจที่จะแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนและประเทศชาติ ทั้งนี้การแก้ปัญหานั้นๆจะต้องเป็นไปตามหลักการความมีเหตุมีผลไม่แก้ปัญหาชนิดที่เรียกว่าแก้ที่ปลายเหตุนะครับไม่ยั่งยืนนำมาซึ่งปัญหาอื่นตามมาในภายหลัง เรื่องที่อยู่ในความสนใจประเด็นเรื่องกฎหมายภาษีมรดกที่อยู่ในความสนใจของสังคมก็มีการสร้างข่าวลือต่างๆทั้งในโซเชียลมีเดียและจากปากต่อปากว่ารัฐบาลจะเก็บภาษีมรดกในอัตราร้อยละสี่สิบและให้มีการเก็บย้อนหลังจากวันที่ กฎหมายมีผลบังคับใช้ห้าปีนั้นผมขอยืนยันนะครับว่าไม่เป็นความจริงแต่ประการใด ในห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นได้มีการหารือในที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีซึ่งที่ประชุมเห็นพ้องกันว่ากฎหมายภาษีมรดกเป็นเครื่องมือที่จะสร้างความเท่าเทียมและความเป็นธรรมในสังคมเป็นหลักสากลที่หลายๆประเทศก็มีการดำเนินการอยู่แล้วโดยรัฐสามารถจะนำเงินภาษีดังกล่าวมาใช้ในการพัฒนาประเทศซึ่งสำหรับประเทศของเรานั้นคงไม่มากมายนักหรอกครับนะครับมันเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่ทำให้เกิดความเท่าเทียมกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ นำมาดูแลยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนส่วนอื่นๆด้วย รายละเอียดของเนื้อหาของกฎหมายขณะนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการกฤษฎีกาเบื้องต้นร่างกฎหมายที่จะนำเสนอเข้าสู่สนช เพื่อจะพิจารณามาเป็นกฎหมาย ก็ขั้นต้นนะครับก็พิจารณากันว่าจะเรียกเก็บภาษีสำหรับมรดกทรัพย์สินที่มีมูลค่ารวมเกินกว่าห้าสิบล้านบาทโดยจัดเก็บเฉพาะส่วนที่เกินนะครับส่วนที่เกินจากห้าสิบล้านในอัตราคงที่ร้อยละสิบนะครับอย่างไรก็ตามยังมีรายละเอียดข้อยกเว้นต่างๆมากมายมีมาตรการสำหรับผู้ที่มีทรัพย์สินจำนวนน้อยนะครับมรดกมีทั้งผู้ให้หรือผู้รับอย่างไรมันมีรายละเอียดปลีกย่อยมากมายนะครับอย่าเพิ่งมาวิพากษ์วิจารณ์กันเวลานี้เลยผมคิดว่าในส่วนนี้คณะกรรมาธิการก็ดำเนินการอยู่แล้วนะครับเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกคนนะครับเพราะนั้นจะต้องพิจารณาเพิ่มเติมนะครับไม่ให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีรายได้น้อยผู้ที่มีที่ดินหรือทรัพย์สินต่างๆเป็นจำนวนไม่มากนักอันนี้คงไม่เดือดร้อนอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องการดูแลควบคุมราคาสินค้าและค่าใช้จ่ายของประชาชนวันนี้ผมทราบดีนะครับมีความเดือดร้อนปัญหาสินค้าราคาแพงผมเคยขอร้องกันไปแล้วนะครับในส่วนของพ่อค้าคนกลางในส่วนของรายใหญ่ นะครับจะต้องช่วยกันนะครับพยายามรักษาระดับราคาของสินค้าให้เกิด ความเป็นธรรมกับคนมีรายได้น้อยหน่อยนะครับอย่าเพิ่งไปเอากำไรมากมายนะครับในขณะนี้เลยเพราะทุกคนเดือดร้อนกันไปหมดในขณะนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาก็ตามเนี่ยถ้าเราคิดว่าเราลดกำไรเราลงสักหน่อยนึงให้ขายปริมาณสินค้าได้มากขึ้นเงินที่ประชาชนผู้มีรายได้น้อยก็จะได้ออกมาจับจ่ายใช้สอยได้นะครับแล้วก็ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของเม็ดเงินนะครับในระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยขอความร่วมมืออีกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็พยายามอย่างเต็มที่ในการที่จะกำกับดูแลราคาสินค้าให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม แล้วก็เน้นในเรื่องของค่าโดยสารค่าขนส่งที่มีผู้ประกอบการขอให้ปรับขึ้นราคานั้นก็ได้สั่งการให้ไปดูรายละเอียดนะครับให้กระทรวงคมนาคมไปดูแลอย่างเร่งด่วนว่าจะต้องคำนึงถึงความเหมาะสมอย่างไรบ้างนะครับในต้นทุน ที่ที่ดำเนินการทั้งหมดกำไรต่างๆที่มีอยู่ในปัจจุบันแล้วก็สถานการณ์ ทางด้านเศรษฐกิจของ ในประเทศด้วยนะครับประชาชนผู้มีรายได้น้อยเขาเดือดร้อนอย่างไรมันจะต้องมาช่วยกันแล้วก็หารือกันหาหนทางปฏิบัติที่ที่เหมาะสมนะครับก็ไม่มีใครอย่างที่เคยเรียนไว้แล้วไม่มีใครได้ทั้งหมดหรือเสียทั้งหมดหรอกนะครับนั้นเห็นใจคนจนหน่อยนะครับแล้วก็พยายามจะให้ความเป็นธรรมราคาก็ต้องอยู่ในระดับที่รับได้ทั้งผู้ประกอบการและประชาชนผู้ให้บริการนะครับผู้ใช้บริการ สำหรับราคาสินค้าอุปโภคบริโภคอันนี้ก็ได้สั่งการกระทรวงพาณิชย์แล้วก็หลายๆหน่วยงานก็มีหน่วยหลายหน่วยงานต้องเข้าไปดูแลนะครับกทมหรือเทศกิจเรื่องต่างก็ต้องไปดูทั้งหมดนะครับแล้วก็ ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องต้องไปตรวจนะครับในในพื้นที่การค้าขายในชุมชนต่างๆทั้งในจังหวัดในกรุงเทพและต่างจังหวัดด้วยนะครับระดับราคาสินค้าตั้งแต่ต้นทางเนี่ยเราพอทราบอยู่แล้วพอกลางทางไปแล้วเพิ่มด้วยค่าขนส่งเพิ่มด้วยการบริหารจัดการไปถึงปลายทางราคาก็สูงขึ้นมากเกินกว่าความจำเป็นนะครับอันนี้ก็คงต้องไปดูแลกันตั้งแต่เริ่มต้นนะครับวัตถุดิบเป็นยังไงที่ต้องใช้ในการผลิตเป็นอย่างไรการดูแลราคาจำหน่ายของตัวแทนจำหน่ายและผู้ค้าส่งให้สอดคล้องกับราคาโรงงานไม่ให้มีการฉวยโอกาสหรือเอารัดเอาเปรียบ รวมไปถึงการดูแลสินค้าปลีกปลายทางให้มีความสอดคล้องกันและจะใช้มาตรการทางกฎหมายที่เข้มงวดนะครับรัดกุมด้วยเพื่อไม่ให้มีการกักตุนสินค้าและให้มีสินค้าที่เพียงพอกับความต้องการของพี่น้องประชาชน โดยรัฐบาลจะมอบหมายให้กระทรวงพาณิชย์ขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการเพื่อขยายระยะเวลาในการตรึงราคาสินค้าต่อไปอีกสัก สองถึงสาม เดือนนะครับหลังจากที่มาตรการตรึงราคาสินค้าที่ดำเนินการอยู่จะสิ้นสุดในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ นอกจากนี้รัฐบาลยังได้ดำเนินการโครงการต่างๆเพื่อลดภาระค่าครองชีพเช่นศูนย์จำหน่ายสินค้าเกษตรชุมชนหรือฟาร์มเอาท์เล็ตเพื่อเป็นแหล่งกระจายสินค้าและจำหน่ายสินค้าการเกษตรที่เป็นระบบซึ่งได้มีการเปิดตัวศูนย์ที่ ยี่สิบ ไปแล้วที่จังหวัดฉะเชิงเทราเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา ร้านจำหน่ายอาหารปรุงสำเร็จเพื่อคืนความสุขทุกจานให้ประชาชนภายใต้สัญลักษณ์หนูนิดพาชิม ที่เน้นร้านค้าที่ถูกสะอาดดีและอร่อยนะครับซึ่งตั้งแต่เปิดตัวโครงการไปแล้วเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ได้มีผู้สนใจเข้าร่วมโครงการในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเกินกว่าเป้าหมายพันแห่งไปแล้วนะครับก็ยังต้องการอีกเพิ่มเติมและโครงการนี้จะทยอยลงสู่ทั่วทุกภูมิภาคขอความร่วมมือจากทุกหน่วยงานทุก ร้านค้าทั้งของรัฐของเอกชนนะครับโดยจะเริ่มที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในเดือนหน้า ก็เชื่อว่าหากมีการเปิดตัวครบทั่วทุกภูมิภาคแล้วจะมีร้านเข้าร่วมโครงการไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ร้านซึ่งถ้านับกับสัดส่วนแล้วยังมีจำนวนน้อยนะครับผมอยากให้ทุกกระทรวงทบวงกรมเนี่ยไปช่วยกันนะครับทั้งอบตอบจ ทั้งในส่วนของ สมาคมพ่อค้าเอกชน อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับที่มีโครงการหรือมีร้านอาหารประเภทนี้ขอให้ช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนนะครับในการซื้ออาหารปรุงสำเร็จได้ประมาณ ร้อยละสิบถึงสามสิบห้าของค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหารในแต่ละวันนะครับเป็นกุศลกับท่านด้วยนะครับ สำหรับภาระการลดต้นทุนให้แก่พี่น้อง ชาวนานั้น รัฐบาลได้เริ่มดำเนินการโครงการลดต้นทุนการผลิตเพื่อความสุขของชาวนาไทยได้มอบหมายให้กระทรวงพาณิชย์ประสานงานกับผู้ประกอบการปัจจัยการผลิตต่างๆเพื่อสนับสนุนการลดต้นทุนปัจจัยการผลิตสำหรับการปลูกข้าวโดยจะดำเนินการเป็นแพ็กเกจนะครับใหญ่ๆในกลุ่มสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการทำนาทั้งหมดทั้งนี้เพื่อเป็นการดูแลเกษตรกรอย่างทั่วถึงนอกจากนี้ก็เพื่อจะให้การปลูกข้าวของไทยได้พัฒนาได้อย่างยั่งยืนรัฐบาลก็กำลังพิจารณาดำเนินการจัดตั้งสถาบันพัฒนาการพาณิชย์ข้าวไทยเพื่อทำหน้าที่สนับสนุนการพัฒนาข้าวไทยอย่างบูรณาการด้วยนะครับในเรื่องของข้าวเนี่ยผมถือว่าเกษตรกรชาวนาเนี่ยเป็นเอ่อ เป็น บุคลากรหรือเป็น ประชาชนที่ที่น่าเป็นห่วงนะครับแล้วก็เป็นหลักให้กับประเทศไทยเพราะเราเป็นประเทศที่มีการผลิตข้าวแล้วก็กว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเมล็ดนั้นผมว่าใช้แรงใช้ความตั้งใจใช้ความเอาใจใส่มหาศาลกว่าจะได้ข้าวมาให้เรารับประทานกันเนี่ยผมถือว่าเป็นเป็น เอ่อ เป็นผู้ที่มีคุณค่ากับประเทศไทยนะครับเราจะดูแลให้ดีที่สุดนะครับสำหรับชาวนาแล้วก็วันนี้ท่านก็ยังมีรายได้ที่น้อยมากอยู่นะเราต้องแก้ไขทั้งระบบนะครับชาวนา ก็ต่อไปก็เป็นเรื่องของชาวสวนชาวไร่ต่างๆอีกนะครับซึ่งมีปัญหามากพอสมควรในขณะนี้ ก็จะเร่งดำเนินการนะครับทั้งมาตรการ เร่งด่วนนะครับแล้วก็มาตรการที่เป็นระยะยาวด้วย ในเรื่องของการทะเลาะวิวาทของนักเรียนอาชีวะ ผมก็ไม่ได้ไปว่าทุกโรงเรียนทุก ทุกคนนะครับเพราะว่าที่ดีเขาก็มีมากมากเกินเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปมีอยู่ไม่กี่ที่กี่แห่งกี่คนหรอกครับนะไม่ใช่ผมไม่ได้ไปตำหนิสถานศึกษาผมตำหนิตัวบุคคลผู้เข้ารับการศึกษาและผู้ที่ให้การอบรมนะครับที่ ทำอย่างไรที่จะทำให้คนเหล่านี้กลายเป็นคนที่ดีต่อสังคมได้ทำประโยชน์นะครับไม่ไปตีรันฟันแทงกันเพราะฉะนั้นในขณะนี้หลังจากที่ผมได้มีการกำหนดมาตรการลงไปหรือผู้เป็นการป้องปรามไปแล้วเนี่ยก็ได้มีสถานศึกษาเอกชนก็ได้มีมาตรการป้องกันเหตุการณ์ดังกล่าวหลายอย่างด้วยกันนะครับอาทิเช่น ถ้าหากว่ามีการ ก่อเหตุจะถูกปิดการเรียนการสอนทันทีสามวันเจ็ดวันก็เดือดร้อนอยู่ดีนะครับยังไงก็เดือดร้อนเพราะฉะนั้นคนส่วนน้อยอย่าไปทำให้คนส่วนใหญ่เขาเดือดร้อน ระหว่างการสอบสวนหาก สถาบันไม่สามารถทำแผนป้องกันเหตุให้ผ่านการพิจารณาของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนได้ก็จะไม่ได้รับอนุญาตให้เปิดอีกนะครับ ขณะเดียวกันถ้าสถาบันใดเป็นฝ่ายก่อเหตุครบสามครั้งต่อปีอาจจะต้องงดรับนักศึกษาในปีการศึกษาถัดไปแต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่าอันนี้เป็นการแก้ปัญหาปลายเหตุ มันต้องสร้าง ค่านิยมให้กับคนในชาติค่านิยมให้กับนิสิตนักศึกษาด้วยนะครับว่าว่าทำอย่างไรมันจะไม่เกิดเหตุการณ์เหล่านั้นดีกว่าที่เราจะมาแก้ที่ปลายเหตุไม่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับทั้งผู้ปกครองเพื่อนฝูงนะที่มีการสูญเสียบาดเจ็บอะไรไปแล้วเนี่ยนะก็เกิดความโกรธแค้นชิงชังกันต่อไปแล้วจะอยู่กันได้อย่างไรในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนนั้นผมว่าพ่อแม่ผู้ปกครองก็มีส่วนนะครับสังคมรวมทั้งสื่อมวลชนก็ต้องช่วยกันตักเตือนช่วยกันครับปรับเปลี่ยนทัศนคติให้โอกาสนักเรียนกลุ่มดังกล่าวเหล่านั้น แล้วก็นักเรียนสายอาชีวะเป็นแรงงาน ซึ่ง ผมคิดว่ามีคุณค่านะครับแล้วก็ยังมีขีดความสามารถแล้วก็เขามีทักษะสำคัญต่อการพัฒนาชาติ ตลอดจนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ จากผลการวิจัยพบว่ามีภาคอุตสาหกรรมต่างๆที่ยังคงประสบปัญหาจากการขาดแรงงานที่มีคุณภาพ โดยความต้องการแรงงานมากที่สุดถ้าจำแนกออกมาตามรายภาคห้าอันดับแรกได้แก่ เกี่ยวกับธุรกิจสิ่งทอเครื่องแต่งกายและเครื่องหนัง ธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์และเครื่องใช้ไฟฟ้า ธุรกิจผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่ม ธุรกิจผลิตภัณฑ์ยางและพลาสติก และธุรกิจก่อสร้างดังนั้นเราควรยกระดับให้การศึกษาสายอาชีวะเป็นการศึกษาที่เป็นรากฐานสำคัญของประเทศให้มีภาพลักษณ์ว่านักเรียนสายอาชีวะเป็นบุคลากรที่ทรงคุณค่าของประเทศและเศรษฐกิจไทยให้โอกาสนักเรียนอาชีวะในการทำประโยชน์ให้กับสังคม การช่วยเหลือผู้ประสบภัยการนำความรู้ไปช่วยฝึกอบรมแก่แรงงานระดับล่างเป็นต้นหรือจ้างงานอะไรก็แล้วแต่นะครับในโครงการของแผนงานโครงการของรัฐให้เขาไปช่วยทำงานให้เกิดประโยชน์กับสังคมนะครับก็ขอให้ทุกกระทรวงทบวงกรมช่วยกันขับเคลื่อนด้วยในส่วนของมหาวิทยาลัยราชภัฏอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอยากให้เน้นในเรื่องของการศึกษาภาษาอังกฤษภาษาเพื่อนบ้านหรือ ต่อยอดจากผู้ที่จบการศึกษาเนี่ยให้สามารถที่จะไปทำงานตั้งแต่ที่เป็นฝ่ายบริหารได้นะผมเคยเคยเรียนไปแล้วนะครับว่าทำยังไงเราจะเตรียมคนไปสู่ เอ ซี ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องต้องสอนคนให้สามารถไปประกอบอาชีพได้เลยนะถ้าถ้าสอนไปเฉพาะภาควิชาการจบปริญญามาแล้วทำงานไม่ได้เลยมันก็ตกงานกว่าจะเรียนรู้ใหม่อีกทีมันก็ใช้เวลามากพอสมควรผมอยากให้ทั้งสถาบันต่างๆนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนให้ช่วยกันอาชีวะด้วยนะครับช่างกลอะไรต่างๆเหล่านี้เราขาดแรงงานประเภทนี้เป็นจำนวนมากนะครับตามโรงงานต่างๆวันนี้เรามีการจัดตั้งโครงการ สนับสนุนของ บี โอ ไอ ขึ้นมาให้มีมาตรการเพิ่มเติมในเรื่องของการ เปิดโรงงานที่มีการเพิ่มพูนเทคโนโลยีเปิดโรงงานเกี่ยวกับเรื่องพลังงานทดแทนเกี่ยวกับเรื่อง การผลิตไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนอื่นๆอีกมากมายถ้าเราไม่เตรียมคนที่จะไปทำงานในแหล่งเหล่านี้ ในในโรงงานเหล่านี้มันก็ขาดแรงงานเรามีแต่แรงงานที่ใช้ ใช้กำลังทั้งหมดนะนะเป็นแรงงานที่ไม่มีความรู้ ทางการประกอบอาชีพมากมายนักในขณะนี้ เป็นจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องต้องเพิ่มคุณวุฒิของแรงงานเหล่านี้ให้เป็นแรงงานที่มีคุณภาพเดี๋ยวสู้เขาไม่ได้ใน เอ อี ซี นะครับในอนาคตเพราะมันมีการเคลื่อนย้ายแรงงานกันได้อีกต่อไปเดี๋ยวคงจะพูดในในในตอนสุดท้ายด้วยนะครับในส่วนของการปลูกฝังระเบียบวินัยไม่แบ่งแยกสถาบันนะสถาบันเขามีไว้ให้ไว้ให้ภูมิใจเขามีไว้ให้ให้เป็นประวัติศาสตร์นะอะไรที่มันดีก็อย่าไป ก็ทำอะไรที่ไม่ดีก็อย่าไปทำอีก